Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผม Mr.morgan ที่ผมกำลังทำอยู่นี้คือ การตั้งสาย ปรับลดสายให้พอเหมาะพอดีตามมาตรฐานที่เขาวางไว้หรือที่ผมต้องการจะเล่นนะครับ โดยเฉพาะการจูนสายแบบ standard เมื่อกี้นะครับ มีลาเลซอนทีมีเนี่ยเป็น basic ทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ครับ จริงๆแล้วไม่ได้วันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องการสอนกีตาร์นะฮะแต่อยากจะมาพูดเรื่องของการปรับ ความคิดทัศนคติของนักดนตรี สิ่งที่นักดนตรีจะต้องจูนนะครับ จูนให้ได้ คือเรื่องของ แนวคิดทัศนคติ นิสัยใจคอ เชื่อไหมครับว่านักดนตรีส่วนใหญ่มักจะมีเขาเรียกว่า บ้านเราเราเรียกอะไรอีโก้ใช่ไหมครับ หรือการถ้าพูดในภาษาทาง โน้นก็อาจจะบอกว่ามีอัตตา มีความเป็นตัวตนนะครับ ยิ่งฝึกมากยิ่ง ได้รับการยอมรับมากก็ยิ่งมีอัตตาสูงนะครับ ก็คือมีความเชื่อมั่นในตัวเองมาก แล้วก็มักจะไปเหยียบย่ำคนอื่น การยกตนข่มท่านเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของนักดนตรีเหมือนกันนะผมก็เจอมาตลอดนะครับ เล่นดนตรีมา 30-40 ปีเนี่ย เมื่อก่อนเราเองก็เป็นอย่างนั้น นะครับ ก็ชมคนอื่นยากมาก นี่คือเรื่องจริง ชมคนอื่นยากมาก แต่ติคนอื่นนี่ง่ายเหลือเกินนะครับ ไม่ค่อยส่งเสริม ไม่ค่อยสนับสนุน นี่คือสิ่งที่นักดนตรีมักจะเป็นกัน ผมพูดได้เพราะว่าผมก็เป็นอย่างนั้นมาก่อน <laughs> เชื่อเลยครับว่า ยิ่งเล่นดนตรีไปนานๆนะ สิ่งที่เราต้องขัดเกลาก็คือนิสัย ไม่ใช่แค่ฝีมือนะครับ นี่คือสิ่งที่น้องๆทั้งหลายที่เล่นกีตาร์เล่นดนตรีทุกชนิดแหละครับ ไม่ว่าดนตรีไทยสากลหรือพื้นเมืองก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยคือเรื่องของอัตตา การยึดมั่นถือมั่น เรื่องของแนวคิดทัศนคติที่มักจะ ไม่ค่อยยอมรับคนอื่น ยอมรับเฉพาะคนคนเดียวเท่านั้นที่ตัวเองชื่นชอบ และหลังจากนั้นก็จะไม่ยอมรับใครอีกเลย คุณเคยชื่นชมเพื่อนไหม เคยชื่นชมคนระดับเดียวกันไหม เคยชื่นชมใครบ้าง นี่คือโจทย์นะ การที่เราไม่ยอมรับคนอื่น หรือการสนับสนุนคนอื่น การไม่สนับสนุนคนอื่น เป็นเรื่องที่ผมว่า ยากที่เราจะพัฒนา การยอมรับคนอื่นนั้นหมายถึงว่าเรายอมรับว่าฝีมือเขาดี เราจะได้พัฒนาขึ้นไป ผมเนี่ยนะ บางครั้งผมไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย ผมถามหมดแหละ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่ อายุมากอายุน้อย หรือฝีมือเขาขนาดไหน แต่สิ่งไหนที่ผมไม่รู้แล้วผมอยากรู้ ผมไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหาถามเขาเลย ได้คำตอบ ง่ายลงทุนต่ำด้วยไม่ต้องจ่ายเงินด้วยนะฮะ แล้วเร็วด้วยมาถึงก็ฝึกเลยเห็นไหมก็เหมือนเราไปหาข้อมูลจาก YouTube ในอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่นักดนตรีต้องปรับนะครับ เชื่อผม ทำนิสัยให้น่ารัก นักดนตรีนะยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนเท่าไหร่ยิ่งน่ารักมากแล้วฝีมือคุณจะพัฒนาเพราะอะไรก็ใครก็อยากสอนใครก็อยากสนับสนุนใครก็อยากส่งเสริม จริงไหมฮะนักดนตรีหลายๆคนนะผมจะบอกให้เลยเล่นดีเล่นเก่งแต่นิสัยเนี่ยโอ้โหเข้ากับใครไม่ได้เลยไม่มีใครสนใจไม่มีใครอยากจะคุยด้วยไม่มีใครอยากจะเข้าไป ยุ่งวุ่นวายนะครับฉะนั้นการที่เราต้องปรับทัศนคติเรื่องนี้สำคัญ พัฒนาฝีมือไม่เพียงพอหรอกมันจะต้องพัฒนาจิตใจด้วยการพัฒนาจิตใจนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ยิ่งคุณฝึกมากเท่าไหร่ฝึกเก่งเท่าไหร่ คุณต้องกลับมาดูนิสัยใจคอดูพฤติกรรมของคุณด้วยว่าเอ้ย เราพูดไม่ดีหรือเปล่า เราโอ้อวดไปไหม เราเกินไปหรือเปล่าเราเหยียบย่ำคนอื่นหรือเปล่า การกล้าแสดงออกกับการโอ้อวดมันคนละเรื่องนะฮะการกล้าแสดงออกการ มุ่งมั่นทะเยอทะยานมันต้องไม่มีการเดือดร้อนไปถึงคนอื่น ด้วยวาจาด้วยการแสดงออกต่างๆนะครับต้องรู้จัก อาจารย์สอนดนตรีหลายๆท่านนะครับเขาไม่ได้แค่สอนแค่ดนตรีนะเขาสอนนิสัยใจคอการเป็นอยู่การพูดคุยกับคนอื่นการร่วมกับสังคมด้วย นักเรียนที่เรียนกับผมทั้งหมดนะครับผมบอกได้เลย ผมจะไม่รับสอนใครถ้านิสัยแล้วผมมองว่าผมไม่ชอบละ งั้นผมเอาเขามาขัดเกลาได้ไหม ถ้าเขายอมเนี่ยผมยินดี แต่ถ้าดูแล้วไม่เขาไม่ยอม สอนดนตรีไปก็ไร้ประโยชน์ครับเราให้กระบี่เขาไปแล้วไปฟันแทงคนอื่นเขาเสียเวลานี่คือเรื่องจริง ถ้าหากว่าได้อาวุธไปแล้วช่วยเหลือผู้คนเนี่ยนะหนังจีนเนี่ยมันน่าจะดีกว่าไหมครับฉะนั้นการที่เราจะ ชื่นชมใครเนี่ยลองคิดดูนะ คุณวันนี้คุณชื่นชมใครบ้างหรือยัง ยอมรับใครบ้างหรือยังนะครับแล้วเราจะได้ความรู้หรือยัง การชื่นชมคนอื่นยอมรับคนอื่นนะครับและนำมาพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่ดีอย่าไปพูดจาติเตียนจนเขาหมดกำลังใจติได้แต่ต้องแนะนำต่อว่าคุณเล่นแบบนี้ควรจะทำแบบนี้นะ ผมเชื่อว่าแล้วนักดนตรีต้องเปิดใจด้วยนะอย่างผมนี่ถ้าใครมาแนะนำผมก็ต้องยอมรับนะผมไม่ได้เก่งทั้งหมดนี่ผมก็นิดๆหน่อยๆเองนะฮะอดีตอันรุ่งเรืองของผมอาจจะเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของคนบางคนก็ได้ ใช่ไหม ผมรุ่งเรืองมากที่สุดก็อาจจะเป็นแค่ ขั้นที่หนึ่งของนายคนนี้ก็ได้ใช่ไหมผมไม่ติดฝุ่นเขาเลยอะแต่ผมรุ่งเรืองในยุคนั้นของผมอะ แล้วเราเล่นคนละแนวด้วย บางครั้งนะครับบางคนเนี่ย เล่นแจ๊สไปข่มร็อกเล่นร็อกไปข่มบลูเล่นบลูไปข่มคลาสสิกเล่นคลาสสิกไปข่มร็อกวนกันอยู่อย่างเงี้ย ดนตรีไม่มีการแข่งขันอะในเรื่องของ มันเป็นความฝันความจริงในดนตรีใช่ไหมพี่แอดบอกว่าอย่างนั้นแต่เราไปแข่งขันเนี่ยมันเพื่อการพัฒนาฝีมือการมุ่งมั่นการยกระดับ แต่ถ้าถามว่าใครจะดีกว่าใครมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับไม่ใช่ว่าผมเนี่ยเป็นคนดนตรีคลาสสิกผมจะต้องเทพมาก มันไม่จริงหรอกครับ ถ้าเกิดผมไม่ชอบอ่ะผมชอบดนตรีแบบ พื้นบ้านอีสาน หรือผมชอบดนตรีพื้นบ้านของไทยภาคใต้ มันก็แล้วแต่นะทางเหนือมันมีเอกลักษณ์ของมันไม่มีใครดีกว่าใครฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเล่นบลูก็อย่าไปดูถูกแจ๊สเล่นแจ๊สก็อย่าไปดูถูกคลาสสิกเล่นคลาสสิกก็อย่าไปดูถูกร็อก มันเจอบ่อยนะครับร็อกด้วยกันก็ชอบไปดูถูกร็อกอีกแบบหนึ่งว่าโอ๊ยร็อกแบบนี้ไม่ได้เรื่องร็อกแบบนี้ดีกว่าแบบนั้นไม่ดีกว่า มันจะมีถ้าเป็นอย่างนี้มันจะมีแนวของมันได้ยังไงในโลกนี้มีแนวหลากหลายมาก มีบลูต้องไม่รู้แขนงมีแจ๊สต้องไม่รู้แขนงแล้วมีร็อกไม่รู้กี่แขนง แล้วเราจะไปตัดสินได้ไงครับว่าใครดีหรือไม่ดีจริงไหมครับฉะนั้น อย่าเลยครับ ไปทำให้เพื่อนเกลียดทำไม ใช่ไหมเราไปด่าว่าเขาว่าเอ้ยแนวที่คุณเล่นอ่ะมันไม่ดีอ่ะแนวที่คุณเล่นมันไม่ใช่อ่ะ ของผมเล่นสุดยอดใช่ไหม ผมเล่น ร็อกนี่เทพมากเลยแจ๊สนี่มันโอ้ยน่าเบื่อง่วงนอน แจ๊สเขาก็มีของเขาอ่ะเขาก็สไตล์ของเขาเรียกว่าสไตล์ฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องดนตรีนะครับไม่ใช่เรียนไปแล้วไปทำร้ายผู้คนเรียนไปแล้วไปใช้ วาจาฝีมือดูถูกผู้คนไปดูถูกคนอื่นอย่างเงี้ยผมว่าล้มเหลวในมุมผมนะผมไม่คุยด้วยหรอกเสียเวลาผมไม่แนะนำไปเถอะไปไหนก็ไปผมอยู่ผมงี้ได้ <laughs> จริงไหมแต่ถ้าใคร เปิดใจ ยินดีพูดคุยผมสนับสนุนเต็มที่ครับ ลงทุนให้ทำอะไรให้คำแนะนำบางทีผมไม่เก่งพอผมอาจจะมีเงินก็ได้เห็นไหมผมไม่มีเงินผมอาจจะมี connection ก็ได้หรือผมอาจจะมีสื่อผมพร้อมที่จะสนับสนุนคนที่เขา นิสัยที่ยอมรับกันได้ฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับว่าคุณเล่นเก่งไปเก่งอยู่ในป่าก็ได้นะผมไม่ยุ่งกับคุณก็ได้จริงไหมฉะนั้นเวลาฝึกดนตรีฝึกนิสัย ฝึกดนตรีฝึกแนวคิด ฝึกดนตรีให้เข้าใจแล้วคุณจะน่ารักมากเชื่อผมไม่จำเป็นต้องเจอกันแล้วก็กราบกรานกันว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องของฝีมือที่ไม่จำเป็นจะต้องไป ข่มกับคนอื่นว่าพี่คนนี้เล่นไม่ดีคนนั้นเล่นไม่ดีคนนี้ไม่เล่นไม่ดี แนวนั้นดีหรือแนวนี้ไม่ดีเราควรจะยอมรับทุกรูปแบบแล้วก็นำมาคิดนำมาวิเคราะห์เราชอบหรือไม่ชอบจริงไหมฮะ คุณชอบแบบนี้ก็ชอบคุณไปผมไม่ไปว่าคุณหรอก ถ้าเกิดคุณไปตัดสินเมื่อไหร่คุณก็เป็นกรรมการนะ เอาไว้เขาแข่งดนตรีดิคุณไปเป็นกรรมการตัดสินไปเลยนั่นแหละใช่ครับ <laughs> แต่ถ้าไม่ใช่เชื่อผม คุณทำของคุณให้ดีเลยกันอย่าไปวุ่นวายของคนอื่นแล้วไม่ต้องไปตัดสิน ทำนิสัยตัวเองให้น่ารักแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขมากใครก็อยากคุยกับคุณใครก็อยากจะรักคุณคุณก็ควรจะยอมรับคนอื่นรักคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาวันนี้ผม Mr.morgan มาบ่นให้ฟังแต่เชื่อผมเถอะครับว่าสิ่งเหล่านี้ ทุกคนต้องการเอาละครับเจอกันใหม่ครั้งหน้า ลากันด้วยความรักนะจ๊ะ ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย